ขอให้โชคดีกับคลิปนี้ นี่คือคลิปในตำนานของเราไม่ใช่ละ ย่า ใช่ละ ย่า ไม่ตายสักตัวเลย เรามารอดูกันนะครับว่าแฮปปี้เขาจะเป็นยังไง ว้ายว้ายแฮปปี้แฮปปี้ว้ายว้ายน่ากลัวจังเลยน่ากลัวมากจน น้ำตาแทบไหล โอ้ ว่าไงเพื่อน แคปไปถึงไหน การแคปเป็นไงบ้างเพื่อนดูดีใช่ไหม แคปเร็วๆสิ มันทำไมมันเล็งแต่เราอะ น่ะ อันอยู่ นายถูกบล็อกแล้วเหรอ โอ้ยโอ้ย สวัสดีเพื่อน ขอโชคดีกับลูกกระสุนอันนี้นะ คนไทยเริ่มพูดน้อยลงแล้ว อ้าว ไม่รู้ครับผมจำชื่อตัวเองไม่ได้เลยไม่ใช่แล้วอะไร
Achita chanel แน่นอนก่อนนะคะ
ครับ อ้าว ไม่ชอบเราเหรอ ไม่ใช่บ้าง Hello บ๊ายบาย นั่น เงียบมากเลย สุหลาบ ถ้าเราเป็นไฮโลก็ดี แต่เราไม่อยากเป็นทำไมฝั่งเรามันดูเท่าๆกันนะ ว่าไง เอ้าใครยิงวะใครยิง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  Why medic ตกใจหมดเลยเอ้ย Why สาบ What's up man อยากจะกินแหนม อ้าวตายแล้วเหรอ ไม่ชอบครับ เราเป็นไฮโลดีกว่า นายยิงแม่นมากเลยนะเพื่อน โอ้ my god ฉันไม่อยากเสียสละให้ใครต่อไป ย่อ ไม่อยากรู้ว่าเมดิเถื่อนขนาดนี้ ไม่แคปก็ตามใจแต่ผมอยากแคปเว้ย สวัสดีเพื่อน เหมือนเราจะเจอศึกหนักแล้วนะ โอ้ย น่าเบื่อ สแปม เรือ เมดิกมันจะเจ๋งไปไหน
นะคะแม่ปิดไฟได้ปะ
อย่าให้รู้นะว่านายเป็นใครใครใคร อย่าให้รู้นะ เดี๋ยวรู้เลย นั่น เราเห็นมันแล้ว ซุ่มโจมตี ว่าไง ว่าไง อ้าว อย่าให้รู้นะ เบดิกตัวไหนครับ รอก่อนรออีกนิดนึง นิดใหญ่ๆ โอ้ย อ่า โอ้ฝั่งเรามันดูน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะ นี่ ยิปปี้ดอปี้ เดี๋ยวมันชนเดี๋ยวมันก็รู้ เอ็กช็อตครับ เออ